Only at HomePro เอ๊ะ นี่โคมไฟใหม่นี่ก๊อฟซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ก๊อฟสั่งมาจากเว็บ HomePro อ่ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
อืม สวยมินิมอลเข้ากับเซ็ตโต๊ะเก้าอี้เลย หามาต้องนานแน่ แต่สวยอย่างเดียวเหรอ มีความพิเศษยังไงบ้างอะ
โป๊ะโคมไฟทรงกรวยทำมาจากผ้าเนื้อดีไม่บางจนเกินไป ส่วนฐานเนี่ยนะทำมาจากไม้เนื้อแข็ง นี่เป็นไม้จริงๆด้วยนะเนี่ย
อืม อุ๊ย มีช่องใส่ของด้วยนะเนี่ย ใส่เครื่องเขียนได้พอดีเลย
สายไฟก็ยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะเนี่ย
แถมเปิดปิดก็ง่ายๆ ด้วยสวิตช์แบบนี้เลย ใช้ได้กับหลอดไฟขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ทุกโทนแสงเลยนะ ทำให้ห้องของเราเนี่ยดูมินิมอลขึ้นเยอะเลย
ทำให้ห้องเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ในแอป HomePro เราสามารถเลือกสินค้าได้มากมาย ทำให้เราเลือกโคมไฟเพื่อไป match กับห้องเราได้เยอะเลย
อืม อย่างนี้ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ HomePro HomePro Application และ Store HomePro ได้เลย หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ